เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการใหญ่สหประชาชาติ ออกมาแสดงความเสียใจต่อสถานการณ์ในฉนวนกาซาหลังหน่วยงานความมั่นคงทางอาหารของสหประชาชาติ ยืนยันถึงภาวะอดอยากในกาซาซิตี้และพื้นที่โดยรอบ กูเตเรส ชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความล้มเหลวของมนุษยชาติ พร้อมระบุว่าเป็นหายนะจากฝีมือมนุษย์ ตามเกณฑ์ของหน่วยงานจัดระดับความมั่นคงทางอาหารของสหประชาชาติ หรือ IPC ทุพพิกภัย หรือภาวะอดอยากคือขั้นสูงสุดใน 5 ระดับความไม่มั่นคงทางอาหารกำหนดจากเกณฑ์สำคัญ 3 ประการ คืออย่างน้อย 20% ของครัวเรือนในพื้นที่ขาดแคลนอาหารขั้นรุนแรง เด็กอย่างน้อย 30% มีภาวะทุพโภชนาการ หรือขาดสารอาหารเฉียบพลัน และมีอัตราการเสียชีวิต 2-4 คนต่อประชากรทุกๆ 10,000 คนต่อวัน จากความอดอยาก การขาดสารอาหารและโรคภัย การยืนยันภาวะอดอยากของ IPC มีเป้าหมายเพื่อผลักดันให้รัฐบาล องค์กรระหว่างประเทศ และหน่วยงานด้านมนุษยธรรม เร่งดำเนินมาตรการตอบสนองในระดับเร่งด่วนที่สุด หลังสงครามที่ยืดเยื้อมากกว่า 22 เดือน IPC ยืนยันด้วยหลักฐานว่าในเวลานี้กาซามีประชาชนกว่า 500,000 คนที่กำลังเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่ขั้นเลวร้ายที่สุด อีกกว่า 1 ล้านคนหรือ 54% อยู่ในระดับฉุกเฉินหรือระดับที่ 4 และอีก 400,000 คนหรือ 20% อยู่ในระดับวิกฤตหรือระดับที่ 3 IPC คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะยิ่งเลวร้ายขึ้นอีกในเดือนกันยายนนี้ เนื่องจากภาวะความอดอยากจะขยายจากกาซาซิตี้สู่พื้นที่เดียอัลบาลาและคานยูนิสทำให้ประชากรอีกกว่า 641,000 คน หรือประมาณ 1 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดต้องเผชิญกับความอดอยากรุนแรงหรือระดับที่ 5
مريم صابها سوء التغذية بسبب المجاعة اللي أجت، يعني ممكن أقول لك المجاعة اللي كانت في رفح أحسن من اللي إحنا فيها حاليا. لهذا السبب مريم حاليا وزنها نزل 9 كيلو، بسبب إنه هذا اللي ببين إنه المجاعة اللي صارت عندنا الحرب هذه تاني مرة هي أقوى من أول مرة، لأنه كان وضع مريم أحسن ومقبول وإحنا في الجنوب.
รายงานฉบับนี้ถูกตีตราโดยอิสราเอลว่าเป็นการโกหกโดยสิ้นเชิง พร้อมปฏิเสธว่าไม่มีความอดอยากเกิดขึ้นในกาซาแต่อย่างใด รัฐบาลอิสราเอลระบุว่าทุกการคาดการณ์ของ IPC เกี่ยวกับกาซาในช่วงสงครามที่ผ่านมาไร้หลักฐานและไม่เป็นความจริง นอกเหนือจากนี้สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานโดยอ้างอิงข้อมูลของกองทัพอิสราเอลที่รั่วไหลออกมา และการสืบสวนของสื่อบางสำนักยืนยันว่าผู้เสียชีวิตในกาซาส่วนใหญ่มีเพียง 17% ของผู้เสียชีวิตเท่านั้นที่เป็นนักรบ ขณะที่อีก 83% เป็นพลเรือนทั้งหมด สุขสดชื่น สุขสมจิต ThaiPBS รายงาน